และแม่แม่พี่ๆข่าวต่อไปนี้
ค่ะคุณ
อยากให้ติดตามเลยนะคะ เพราะว่า exclusive มากจริงๆนะคะ อย่างที่บอกไป
ค่ะ
วันนี้ที่วัดทับกระดานนะคะ มีการเปลี่ยนชุดหุ่นแม่ผึ้งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าใกล้แล้วนะคะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะกับการครบรอบการจากไปของแม่ผึ้งนะคะ33 ปีแล้วก็เป็นธรรมเนียมทุกปีเลยที่ทางครอบครัวดวงจันทร์นะจะเดินทางมาเปลี่ยนชุดหุ่นแม่ผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
และปีนี้
ว้าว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 
พี่โอ่งสลักจิตค่ะก็ได้ร่วมมือกับทีมภูษาผ้าลายอย่างนะคะร่วมกันรังสรรค์ชุดนะเพื่อร่วมรำลึกการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งในดวงใจของแฟนๆค่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะพี่ออนนี่ของเราไปเกาะติดบรรยากาศที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
โห ค่ะ ว้าว
บรรยากาศจะเป็นยังไงอยากดูแล้วสวัสดีค่ะออนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยสวยมาเลย
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะออนอยู่ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเกาะติดบรรยากาศนะคะ การเปลี่ยนชุดเนื่องในวันครบรอบ 33 ปีของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ซึ่งวันนี้จะบอกเลยว่าเราจะได้เห็นชุดของแม่ผึ้งประจำปีนี้นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็มีพี่ไก่นะคะ แล้วก็พี่โอ่งนะคะ จะพาเราไปดูนะคะ เดี๋ยวขอต้อนรับพี่ไก่แล้วก็พี่โอ่งก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็คือเป็นประจำทุกปีเลยเนาะพี่ที่แบบว่าบันเทิงไทยรัฐจะต้องแบบว่ามาร่วมรำลึกแม่ผึ้ง
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเหมือนกับว่าแต่ละปีก็คือผ่านไปเร็วมากๆ
ค่ะ ในแต่ละปีก็ปีนี้ครบรอบ 33 แล้ว ก็น่าจะมีอยู่ 35 จะมาก็ 40
ไปเรื่อยๆ
<laughs> ยาวไปเรื่อยๆค่ะ
พี่ว่าคงจะอยู่ถึงนะแต่เราแล้วแต่ปีไงปีต่อปี
<laughs> แต่วันนี้ สิ่งที่เป็นแบบไฮไลท์สุดๆก็คือเรื่องชุด
ใช่ค่ะ
พี่โอ่งยังไม่ได้เห็นชุดเหมือนกัน
ยังเลยค่ะ ยังไม่เห็นแต่ว่ามีโอกาสได้คุยกับน้องซอฟไปเหมือนกันว่าอยากได้สีสดใส สีที่มันต้องการแบบว่าแบบให้มันสวยงามเลย
ค่ะย้อนกลับไปปีที่แล้วเราได้รับคำชมมากๆเมื่อวันที่ครบรอบ32ปี
ค่ะ
ปีนี้คาดหวังไหมคะ
ก็คาดหวังว่าพี่ผึ้งต้องสวยอีกแหละเพราะไม่งั้นเขาคงไม่เลือกตรงนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเหมือนกับว่าพี่โอ่งเชื่อว่าเป็นชุดแล้วก็เป็นสีที่แม่ผึ้งดลใจ
ค่ะ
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 เดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนอยู่นะคะเพราะว่าทีมภูษานะเขายกทีมมาเลยพี่โอ่ง
ค่ะ
สาผ้าอะไร
ภูษาไร่
ชาผ้าลายอย่าง
ผ้าละยาง จังหวัดเพชรบุรีอ่าฮะ ตอนนี้
ซึ่ง
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
<laughs> ลองได้นะคะ
ว้าว ต้องบอกว่าว้าวเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้กล้องแพลนนะดูแบบสีหน้าพี่โอ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เป็นการที่ได้เห็นครั้งแรกนะคะ
ยังไงดี
เป็นผ้าที่แบบว่า
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนชุดนะคะเราให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศแบบสดๆเลยนะคะ
ค่ะ
เชื่อมั่นเชื่อใจยังไงบ้าง
เชื่อมั่นว่าทำได้ และเชื่อมั่นว่าสวยนะคะ เชื่อมั่นว่าสวย เพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยเขาเนียบอยู่แล้ว
ค่ะ
ถึงได้บอกว่าพอเราส่งโจทย์ไปว่าต้องการสีเหลืองก็คือจบ
เรื่องสีอะครับ รับโจทย์จากการเปลี่ยนตอนวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับว่าสีเหลือง แต่ทีเนี้ยมันประจวบเหมาะอย่างนี้ครับว่าปีนี้เราเวลาเตรียมตัวน้อย เพราะว่ากว่าเราคุยกับพี่โอ่งพี่โอ่งงานเยอะพี่โอ่งทำเพลงซอฟก็งานเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับกับนิกก็งานเยอะมากแต่ว่าคุยไปคุยมาเนี่ย เราเองสองคนก็คุยกันว่าเรามีผ้าอยู่ลายนึงซึ่งลายเนี้ยนิกเขียนผ้าไว้นานแล้วนะครับแล้วสีเนี่ยพอพี่โอ่งบอกสีเหลืองปุ๊บเราก็นึกว่า เหลืองหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน่าจะเข้ากับแม่แล้วก็มันเป็นเหลืองที่สด เหลืองไม่อ่อนเกินไปไม่เข้มเกินไปแล้วใส่แล้วแบบมันน่าจะดูเป็นทองแล้วก็ผ่องอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นลายนี้อะไรเงี้ยครับ
ไม่ต้องแต่งอะไรเลยเพราะทุกอย่างในชุดเนี้ยสำเร็จหมดแล้วสวยงามหมดเลย
แต่ว่าปีนี้เราก็ได้โจทย์จากว่าปีที่แล้วไปว่า เมื่อปีที่แล้วเราตัดมาเป็นเหมือนจริงเป็นอะไรอย่างงี้ปีนี้ก็ได้ตัดมาเพื่อเป็นหุ่นได้ใส่ได้ง่าย
ก็ได้เรียนรู้วิธีการนอกจากว่าเรื่องลวดลายเรื่องสีแล้วอะไรเงี้ยครับ พอสีเนี้ยก็เป็นครั้งแรกที่เราทำกับลายนี้จริงๆผ้าลายเนี้ยครับนิกเคยทำสีแดงกับสีน้ำเงินไว้แต่มันประจวบเหมาะตรงไหนรู้ไหมครับพอพี่โอ่งบอกว่าสีเหลืองเราจะเปลี่ยนชุด ยังคุยกับออนว่าจะถึงอีกแล้วหรอคือ
เร็วมาก
1 ปีเร็วมากยังคุยกันอีกว่าเราจะทำยังไงให้เราผ้าลายสีเหลืองแล้วมันประจวบเหมาะไงรู้ไหมครับ เป็นรอบที่ภูษาผ้าลายอย่างสั่งผ้าลายรอบนี้ผลิตมาพอดีแล้วสีก็ออกมาเป็นสีที่เราคิดไว้ก็เลยคุยกันนี้ว่านี่แหละ สีนี้แหละที่แบบ คือ 100% แล้ว
แต่ว่าก่อนจะหมดเวลาขอแบบว่าตามธรรมเนียมนะแม่นะขอตัวเลขให้แฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
ขอตัวเลขให้แฟนๆ
ใช่เดี๋ยวเราจะแบบ move
เราต้องจบทางโน้น
ใช่อ่ะเชิญนะคะคุณซอฟค่ะอ่ะ
เราต้องแบบว่า
คนละ ลูกนะแม่นะ
เดี๋ยวทองคำไปเลย
ไข่ทองคำค่ะ คุณ
เราต้องไข่ทองคำ
คุณนิกตั้มมาได้ไหมอ่ะโอเค5 4 3แม่ชูด้วยนะนี่ค่ะคุณผู้ชม
เลข
6มาอีกแล้วนะคะอ่ะซอฟถืออ่ะมันถือก็ได้
สักเลขนึง
ต้องเอาลงเข้าไปใหม่ไหม
ไม่
ต้องใส่คืนลงไป
อ๋อใส่กลับไปเหรอโอเคอ่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวซอฟปิดท้าย
มี6จำไว้ต้องจำไว้ก่อน
เลขอะไรคะ
หุ้ย
6 6
6เหมือนเดิม
6นะคะ อ่ะ คุณซอฟปิดท้ายค่ะเลขสุดท้ายเผื่อให้แฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะ
อย่าบอกว่าหยิบ6มาอีกนะ
0 660นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าแบบว่าครั้งนี้แบบพี่ๆจะมอบโชคให้คุณผู้ชมเปล่านะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมนี่คือภาพล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยความปังก็คือตัวเลขนี่แหละค่ะ
นี่ไง
พูดแล้วขนลุก
มาอยู่ดีๆล้วงมาเอ้ย6เหมือนกันเลยอ่ะ6เหมือนกันเลย
นะคะ
ฉันก็ขนลุกเลย
ก็เป็นเลขนะคะที่ว่าวันที่16มิถุนายนนะคะรอบหน้าเนี่ยค่ะเอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะและที่สำคัญคุณผู้ชมเรื่องราวต่างๆที่เราฟังเมื่อสักครู่มันเหมาะเจาะพอเหมาะกันพอดีทั้งภูษาผ้าลายอย่างนะคะรวมไปถึงพี่โอ่งด้วย
ใช่นะคะนี่แหละเขาบอกว่าความสัมพันธ์
นี่ไง
บุญแบบว่าบุญสัมพันธ์มาด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
และล่าสุดคุณผู้ชมนี่คือภาพแบบว่าอัปเดตตอนนี้เลยเทียบเป๊ะวัดทับกระดานเลยนี่เสร็จแล้วคุณผู้ชมขนลุกมากจริงๆเห็นไหมหน้าหุ่นแม่ผึ้งเนี่ยมันผ่องมาก
ผ่องแล้วมีการแต่งใหม่ใส่เครื่องประดับเข้าไปด้วย
โอ้ย นี่แหละนี่แหละสีเหลืองไพรจริงๆมันต้องออกส้มหน่อยๆนะคะแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าพี่ผึ้งเนี่ยแกเลือกแบบนี้ทุกปีพี่โอ่งบอกนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่13มิถุนายนเนี่ยคงจะมีงานใหญ่นะคะแล้วก็หลังจากนี้ทราบจากน้องเพชรนะคะแล้วก็พ่อปุ้มเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งเดือนเลยนะคะโดยเฉพาะที่วัดทับกระดานเนี่ย9วัน9คืนตั้งแต่วันที่8มิถุนายนยาวไปนะคะแต่ว่าแน่ๆจดไว้ก่อนเลยเมื่อสักครู่อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ยังไง6 6
660
660คุณผู้ชมค่ะก็เอาไว้ในใจแล้วกันนะคะเดี๋ยว 11 10 1 6 16นี้เจอกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่วันจันทร์ที่ฉันดูแล้วนะคะพูดถึงตัว